ลิเวอร์พูลส่อทีมแตกโรมาโน่เผยหงหั่นชื่อบังโมออกจากเกมแชมเปี้ยนลีกยังอยู่ที่เรื่องราวควันหลงของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็แสดงความไม่พอใจผ่านสื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวสำรองถึง 3 นัดพร้อมกับพูดว่ามีบางคนไม่อยากให้เจ้าตัวอยู่สโมสรต่อนะครับล่าสุดมีรายงานต่อเนื่องนะครับอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยรายงานว่าณตอนนี้ครับปีกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยอาจจะไม่มีชื่อเดินทางไปที่อิตาลีนะครับในเกมลงสนามเจอกับอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยบังโมให้สัมภาษณ์ทิ้งระเบิดแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าอาร์เนอร์สล็อตครับเลือกที่จะตัดชื่อโมซาลาห์ออกจากทีมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าข่าวนี้จะจริงไม่จริงเพราะว่าล่าสุดนะครับมีภาพการซ้อมของลิเวอร์พูลครับแล้วก็ยังเห็นซาลาห์ลงซ้อมกับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้อาจจะต้องฟังหูไว้หูและต้องรอ confirm จากอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงรายชื่อของหงแดงที่จะบุกไปเยือนอิตาลีด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับรวมถึงสถานการณ์เกมนัดถัดไปในพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ซึ่งซาลาห์พูดเองว่าอยากจะไปเล่นที่แอนฟิลด์อยากจะไปอำลาแฟนๆก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นหรือไม่นะครับหลังจากออกมาพูดแบบนี้ครับอลันเชเลอร์เนี่ยบอกว่าเข้าใจว่าทำไมซาร่าถึงน้อยใจทำไมซาร่าถึงเรียกว่าดูหัวเสียแต่ว่าปัญหานี้ควรจะคุยกันภายในไม่ควรสัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับเช่นเดียวกับจอห์นเทอร์รี่ครับก็ออกมาบอกว่าเข้าใจการเป็นตำนานของซาร่าเลยดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ปกติแล้วก็ผลงานทีมเนี่ยมันแย่ทั้งทีมแต่ทำไมต้องทำเหมือนว่าซาร่าเนี่ยเป็นแพะรับบาปนะครับซึ่งเทอร์รี่ก็เข้าใจอลันเชเลอร์ก็เข้าใจแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเข้าใจเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เห็นด้วยที่ซาร่ามาพูดออกสื่ออะไรแบบนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวว่าซาร่าคุยกับเอเย่นครับอาจจะลาลิเวอร์พูลนะครับในตลาดหน้าหนาวมกราคมนี้เลยถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นและไม่ได้มีการเคลียร์ใจกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับแฟนหงมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel ไว้ด้วยรวมถึงใครอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะจ๊ะ